สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ Key to Success ครับ รายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีนได้ จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีนไฮไลท์ในรายการของวันนี้มีอะไรบ้างไปติดตามชมกันครับ
เราคุยกันแต่รายชื่อผู้มุ่งหวัง อย่าลืมเรื่องของบัญชีรายชื่อของผู้บริโภค เราอาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้มากนัก แต่การมีบัญชีรายชื่อของผู้บริโภค จะทำให้ท่านบริหารเครือข่ายได้แน่นขึ้นครับ ถ้าท่านมี downline ที่เป็นคนที่ ก้ำกึ่ง ระหว่างจะเป็นผู้บริโภค กับก้ำกึ่งที่จะเป็นนักธุรกิจ ท่านเนี่ยจะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้คนกลุ่มนี้ครับ
นั่นเป็นเพียงแค่ไฮไลท์ส่วนหนึ่งนะครับ แน่นอนที่สุดว่าเดี๋ยวท่านจะกลับมาพบกับอาจารย์พงศ์พสุ อุณาพรหมช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ